สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Maestra Strings of Truth นั่นเองนะครับผม
내가 온 이상 한필은 최고가 될 겁니다.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Maestra Strings of Truth นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของชาเซอึมที่รับบทโดยอียองแอวาทยากรระดับโลก ที่ได้เดินทางกลับมายังเกาหลี เพื่อมาเป็นหัวหน้าวาทยากรให้กับวงออเคสตราของฮันพิวและต้องการที่จะกอบกู้ชื่อเสียงให้วงนี้ ให้กลายมาเป็นวงอันดับหนึ่งให้ได้ท่ามกลางอุปสรรคมากมายที่พยายามขัดขวางเธอ ทั้งจากคนใกล้ตัวและโรคร้ายที่กัดกินจิตใจของเธอเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Maestra Strings of Truth นั่นเองนะครับผม และแล้วนะครับก็มาถึงนะฮะคลิปรีวิวน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปี 2023 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงปี 2024 เนี่ยเห็น list รายการของซีรีส์ที่กำลังจะเข้ามาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเดือดมากๆนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ แล้วยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะครับ เรามาเจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีจัดอันดับซีรีส์นะครับครึ่งปีหลังนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะประมาณ week ที่ 2 ของปีหน้านะครับ พอดีขอรอดูDeath Game กับกยองซอง Creature ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้มาจัดอย่างสบายใจทีเดียวนะครับ ไม่งั้นผมจะค้างคากับ 2 เรื่องนี้มาก เพราะว่าจริงๆ 2 เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเป็น 2 เรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เลยว่าขอรอดูจบก่อน แล้วเดี๋ยวจัดอันดับทีเดียวนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ มาพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ซีรีส์ลำดับสุดท้ายของปีนี้นะครับ กับ Maestra Strings of Truth นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนแรกตอนที่ได้เห็นรายชื่อก็รู้สึกว่าแบบเออน่าสนใจดี เพราะว่าผม ไม่ได้ดูซีรีส์เกี่ยวกับแบบวงออเคสตราเป็นวาทยากรมานานแล้วตั้งแต่นู่นเรื่องเก่ามากครับ Beethoven Virus ไม่รู้ใครเคยดูป่ะครับ แล้วก็มีผู้ชมแนะนำมาเช่นเดียวกันว่าสนุกครับ ตอนแรกก็เลยแบบเออลองมาดูดีกว่าว่ามันจะเป็นแนวประมาณไหนนะ เพราะว่าตอนอ่านพล็อตเรื่องก็แอบแปลกๆนิดนึงว่าแบบเอ๊ะทำไมพล็อตเรื่องมันอ่านแล้วมันงงๆนะจนกระทั่งออกมาดูปุ๊บเข้าใจแล้ว จริงๆเลยถ้า recap สั้นๆก่อนเลยครับ มันคือ Hot Stove League ในเวอร์ชันที่เป็นวงออเคสตรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ขอแนะนำสามตัวละครหลักของเรื่องก่อนนะครับ จริงๆ มันมี 4 ตัวแหละ แต่อีกตัวหนึ่งไม่อยากพูดถึงเท่าไหร่ฮะไอตัวชั่วนะฮะ <laughs> พูดถึง 3 ตัวละครหลักนะฮะคนแรกครับแน่นอนครับ คุณอียองแอนะฮะในบทของชาเซอึมนะครับ ซึ่งผลงานล่าสุดของเธอนะครับก็คือเรื่อง Inspector Koo นั่นเองนะครับ ในรอบนี้เธอจะมาเป็นวาทยกรระดับโลกนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เธอจึงต้องกลับมาที่เกาหลีนะครับ แล้วก็มาคุมวงออเคสตราวงหนึ่งที่ชื่อว่าฮันพิวนะครับ แล้วก็จะทำให้วงนี้กลายเป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ คนที่2นะครับนั่นก็คือคุณอีมูแซงนะครับที่จะมารับบทเป็นตัวยูจองแจนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง The Glory นั่นเองนะครับในรอบนี้เขาก็จะมาเป็น เรียกว่าอะไรดีอะว่าที่พระเอกแล้วกัน <laughs> ใช้คำนี้ว่าที่พระเอกนะครับเป็นอดีตคนรักเก่าของนางเอกแล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานบริษัทลงทุนด้วยที่คอยมาช่วยเหลือนางเอกอยู่ตลอดนะครับและคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณฮวังโบริมบยอนนะครับที่จะมารับบทเป็นตัวลูน่านะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเธอนะครับก็คือเรื่อง The Secret Romantic Guest House นั่นเองนะครับเธอก็จะมาเป็นสมาชิกน้องใหม่นะครับของวงออร์เคสตราวงนี้นะครับแล้วก็เป็นนักไวโอลินฝีมือดีด้วยนะครับที่ชื่นชมตัวนางเอกมากๆเลยนะครับแล้วก็จริงๆคนที่4ที่จะพูดถึงตอนแรกก็คือสามีนางเอกแหละแต่ครับข้าเขาไปเถอะครับผมเกลียดขี้หน้าเขาครับ <laughs> นั่นแหละครับแล้วก็นี่ครับก็คือ3ตัวละครหลักนะครับของซีรีส์เรื่อง Maestra String of Truth นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากต้นฉบับที่เป็นซีรีส์ฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Philharmonia นั่นเองนะครับโดยเรื่องราวครับจะเล่าถึงตัวชาเซอึมนะครับที่รับบทโดยคุณอียองแอนั่นเองนะครับเธอนะครับก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นเรียกว่าเกี่ยวข้องกับวงการดนตรีนะครับพ่อเป็นนักทำไวโอลินแม่เป็นนักไวโอลินนะครับแล้วก็ตัวเธอในอดีตก็เคยเล่นไวโอลินมาก่อนนะครับจนเธอก็สามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นวาทยกรระดับโลกได้นะครับแล้วก็เธอเรียกว่าไปโด่งดังอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็เรียกว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศอยู่หลายปีเลยนะครับจนกระทั่งเธอนะครับก็ได้เดินทางกลับมาที่เกาหลีนะครับแล้วก็ได้มาทำสัญญากับวงออร์เคสตราที่ชื่อว่าฮันกางฟิลฮาร์โมนิกนั่นเองนะครับหรือย่อๆว่าฮันพิลนะครับซึ่งในการที่เธอมาที่นี่ปุ๊บเธอก็จะมาต้องการจะมายกระดับวงเนี่ยให้มันเป็นวงระดับโลกให้ได้เป็นระดับหนึ่งของเกาหลีให้ได้นะครับจากที่ปัจจุบันเนี่ยวงนี้ก็คือสภาพล่อแร่ล่อแร่อยู่นะครับแล้วก็เรียกว่ายอดขายบัตรเข้ามาเข้าชมวงของพวกเขาเนี่ยก็คือแบบต่ำเตี้ยเรียดินมากนะครับทำให้เธอจึงได้เข้ามาปฏิวัติ วงนี้นะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าวงนี้คือเต็มไปด้วยปัญหาเยอะมากเลยนะครับทั้งเรื่องของคนที่บาดเจ็บมั่งมีเรื่องชู้มั่งคนติดยามั่งคนบ้าอำนาจมั่งคือแบบหลายอย่างครับวงนี้คือพร้อมที่จะต่อต้านนางเอกทุกทางเลยเพื่อไม่ให้นางเอกสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับซึ่งนางเอกของเราก็เรียกว่าเป็นผู้หญิงสตรองที่มีความมั่นใจสูงนะครับและจุดมุ่งหมายของเธออย่างเดียวก็คือทำวงให้ดีที่สุดครับเรื่องอื่นคือไม่สนใจเพราะฉะนั้นคือเธอก็เป็นคนที่ลุยเข้าชนกับปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับแต่ทีนี้นอกจากสมาชิกวงที่เป็นปัญหาของเธอแล้วยังบอกเลยว่ารอบๆตัวของเธอนี่ก็ปัญหาล้วนๆเลยนะครับตั้งแต่ต้องมารับมือกับอดีตคนรักนะครับที่เป็นประธานบริษัทลงทุนจอมตื้นนะครับอย่างตัวยูจองแจนะที่รับบทโดยคุณอีมูแซงนะครับคนนี้ก็เข้ามาป่วนพยายามจะให้เธอกลับมาหาเขาอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วคือเธอแต่งงานแล้วนะนางเอกของเราคือแต่งงานกับศาสตราจารย์ด้านดนตรีคนหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าไอตัวสามีของเธอก็ไม่ธรรมดาคนนี้ก็เรียกว่ามีปัญหาเหมือนกันนะฮะเป็นปัญหายังไงไปดูในเรื่องนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าชั่วมากนะฮะอย่าไปดูที่หน้าตาสายดีของเขานะตัวจริงคือชั่วมากนะครับมีแฟนเก่าจอมตื้อไอสามีตัวป่วนนะฮะและที่สำคัญตัวเธอเองเนี่ยครับก็เรียกว่ามีความฝังใจเกี่ยวกับดนตรีตั้งแต่อดีตนะครับที่แม่ของเธอเนี่ย เป็นโรคบางอย่างนะครับแล้วทำให้เธอเข้ามาทำร้ายลูกของตัวเองครับทำให้เธอเรียกว่ามีความฝังใจทั้ง โรคทางพันธุกรรมของแม่เองรวมถึงปัญหาเกี่ยวกับแม่เธอเองด้วยนะครับทำให้เธอก็เรียกว่า หลบหนีจากการเล่นดนตรีไปพักหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความรักในการเล่นดนตรีเนี่ยเธอจึงได้กลับมาวงการนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าทีเนี้ยเธอจะเป็นต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงครับว่าไอ้โรคพันธุกรรมที่ว่าเนี่ยจากแม่เธอเนี่ยมันจะมาถึงตัวเธอหรือเปล่าทำให้เธอก็ต้องแบบคอยต่อสู้กับ ความกดดันทางจิตใจนะครับนอกจากที่ต้องมาต่อสู้กับไอ้ 2-3 คนที่กล่าวมากับเพื่อนร่วมวงแล้วต้องมาต่อสู้กับจิตใจตัวเองอีกครับว่าตัวเองจะเรียกว่าล้มเมื่อไหร่นะครับแต่ที่สำคัญยังมีอีกว่าไอ้ประธานบริษัทลงทุนที่เป็นคนรักเก่าของเธอครับก็มีเคยแต่งงานมีภรรยามาก่อนแล้วก็หย่ากันไปแล้วนะครับซึ่งอีตัวภรรยาเนี่ยก็ยังเรียกว่ายังตามอดีตสามีอยู่นะครับแล้วก็พอเห็นอดีตสามีเนี่ยมาหาตัวนางเอกปุ๊บก็จะมาเล่นนางเอกอีกคนนึงนะฮะก็เรียกว่า <laughs> บันเทิงฮะมีทุกรูปแบบครับเรียกว่าความรักของนางเอกเนี่ยมันไปสร้างปัญหาที่ตามมาทีหลังให้กับเธอนี่คือเยอะมากจริงๆนะฮะทำให้เรื่องราวทั้งหมดครับมันก็คือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นวาทยกรระดับโลกครับจำเป็นจะต้องมาฟอร์มวงใหม่ปฏิวัติวงใหม่เปลี่ยนคนทำสงครามกับวงตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วก็คอยมารับมือกับปัจจัยภายนอกทั้งตัวคนรักเก่าสามีตัวป่วนตัวชั่วเนี่ยครับแล้วก็รวมถึง โรคที่เธอกังวลอยู่ว่าเธอจะเป็นหรือเปล่ารวมถึงอดีตภรรยาของอดีตคนรักเก่าของเธออีกทีนึง <laughs> โอ้โหซับซ้อนชิบหายเลยนั่นแหละครับมาเลยบอกว่าน่าสนใจมากและที่สำคัญคือนางเอกครับจะต้องเรียกว่าคอยแก้ปัญหาเหล่านี้และเธอมีวิธีการและการตัดสินใจที่น่าสนใจมากสำหรับการแก้ปัญหานะครับทำให้หลักๆเลยความสนุกของเรื่องนี้ก็คือต้องมาลุ้นว่านางเอกจะจัดการกับปัญหาต่างๆอย่างไรนะครับแล้วก็เธอจะสามารถนำวงนี้ไปสู่อันดับหนึ่งของเกาหลีได้หรือไม่นะครับก็รอติดตามชมกันได้กับ Maestra String of Truth นั่นเองนะครับก็หลังจากนะครับที่ผมได้ดู Maestra Strings of Truth ไปทั้งหมด 6 ตอนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่เหนือความคาดหมายมากเลยนะฮะคือตอนแรกครับก็ มีความสงสัยอยู่ตั้งแต่แรกเลยว่าเรื่องนี้มันจะมาเวประมาณไหนมาแนวประมาณไหนมีการพูดถึงวาทยกรที่มาคุมวงของเกาหลีวงหนึ่งที่กำลังอยู่สภาพล่อแร่ให้มาเป็นวงอันดับหนึ่งท่ามกลางปริศนากับความลับที่เกิดขึ้นในวงไอเราก็คิดแบบว่าเฮ้ย เป็นแนวแบบ ลึกลับระทึกขวัญอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า ดูไปดูมาปุ๊บโอ้โห เป็นแนวที่ผมชอบเลยครับเพราะว่ามันคือ Hot Stove League นะครับในเวอร์ชันที่เป็นวงออเคสตรานะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยดู Hot Stove League นะครับมันคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยครับก็คือมันจะมีตัวละครหลักของเราที่เป็นตัวพระเอกหรือนางเอกก็ได้ตัวหนึ่งครับที่เป็นคนนอกที่เข้ามาอยู่ใน วงหรือทีมทีมหนึ่งนะครับและเรียกว่ามาสังคายนามาปฏิวัติ ทุกอย่างของวงนี้หรือทีมทีมนี้ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นและก็ตั้งเป้าที่จะ ไปจุดสูงสุดของสายอาชีพนั้นๆแต่ว่าบอกเลยว่าปัญหาในวงคือเยอะมากและปัญหาก็คือมีตั้งแต่ระดับบนถึงระดับล่างเลยนะครับเรื่องนี้มาทรงเดียวกันเลยนะเพราะว่า ตั้งแต่ที่นางเอกครับนางเอกของเราจะเป็นวาทยกรระดับโลกนะครับที่เดินทางกลับมายังบ้านเกิดเพื่อมาคุมวงออเคสตราของฮันพิวและไอ้วงฮันพิวที่ว่าเนี่ยโอ้โหปัญหาเยอะเพราะว่า เรียกว่าถ้ามันปัญหาไม่เยอะจริงมันคงไม่อยู่ระดับที่ล่อแร่ขนาดนี้หรอกครับแล้วก็ ภายในเองก็เรียกว่าปัญหาก็จะมีตั้งแต่แบบเหมือนกับคนที่บาดเจ็บมั่งฝีมือไม่ถึงมั่งมีดราม่าเกี่ยวกับชู้สาวมีดราม่าเกี่ยวกับยาเสพติดอีกคือแบบเยอะคือวงนี้คือแบบที่มันอยู่สภาพนี้ได้ก็เก่งแล้วล่ะครับแต่ว่าพอนางเอกมาครับเธอก็เลยจะเป็นจะต้องมาจัดการกับวงนี้แต่ทีเนี้ยมันก็เลยเจอกับแรงต้านมหาศาลจากทั้ง สมาชิกในวงเองกับผู้บริหารบางคนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทีเนี้ย นอกจากที่ต้องมาเจอกับปัญหากับสมาชิกวงแล้วไอ้ปัจจัยภายนอกเกี่ยวกับชีวิตรักของเธอเนี่ยก็คือบันเทิงจริงๆนะฮะเพราะว่านอกจาก Hot Stove League แล้วอีกอันนึงที่ผมว่าใกล้เคียงเลยตอนแรกผมกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะซีรีส์เรื่องนี้มันคุ้นๆกับเรื่องไหนวะอ๋อมันคือ A World of Married Couple ครับเพราะว่าเรื่องนี้มันมีประเด็นเรื่องชู้สาวและไอ้ชู้สาวที่ว่าเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับสามีของนางเอกปัจจุบันด้วยนะฮะแล้วทีนี้ไม่พอคือนอกจากอีสามีตัวแสบเนี่ยจะมีชู้แล้วเนี่ยมันจะมีประเด็นเกี่ยวกับคนรักเก่าของนางเอกที่เป็นที่ผมเรียกว่าเป็นว่าที่พระเอกคนนั้นแหละครับประธานยูยองแจที่เป็นประธานบริษัทลงทุนน่ะที่เรียกว่าเคยคบหากับนางเอกมาก่อนอยู่พักนึงแล้วเรียกว่าเป็นรักแรกแล้วยังลืมเธอไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะเคยแต่งงานไปแล้วรอบนึงก็ตามนะทีเนี้ยพอเขาหย่ากับภรรยาคนเก่าไปแล้วเนี่ยแล้วเขาก็เลยแบบมาหานางเอกแล้วก็ไม่ได้มาเจอกับเหตุการณ์ที่นางเอกมาคุมวงพยายามจะมาตามตื้อนางเอกคุยไม่ได้ปุ๊บซื้อวงแม่งเลยอะไรประมาณนี้ครับก็คือจะเป็นคนรักเก่าสายตื้อที่นางเอกก็มองว่าไอ้นี่มันไม่ค่อยโตอ่ะมันก็เลยนางเอกก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่าแค่ปัญหาตั้งแต่ที่เธอกลับเกาหลีมาเธอต้องมาเจอกับสมาชิกวงตัวแสบ สามีตัวชั่วนะครับเธอยังต้องมาคอยกังวลกับความลับของเธอเกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมของแม่เธออีก ก็เลยทำให้แบบว่าโอ้โหบันเทิงจริงๆนะครับแล้วแถมอดีตภรรยาของพระเอกก็เรียกว่าตามตื้อไม่เลิกแล้วพอรู้ว่าพระเอกมาต่อแยนางเอกอยู่ก็จะมาเล่นนางเอกอีกทำให้เรียกว่า ตัวนางเอกเนี่ยก็คือต้องมารับมือกับปัญหาทุกทางเลยนะครับแต่ว่า จุดแข็งของเรื่องนี้เลยก็คือวิธีการแก้ปัญหาของนางเอกครับมันจะมาเหนือความคาดหมายเสมอครับเธอจะไม่ได้แบบ รอคอยให้ปัญหามาถึงตัวเธอแล้วทำให้แบบบั่นทอนจิตใจเธอเธอชนกับปัญหาตลอดเลยเธอมีวิธีการรับมือและวิธีแก้ที่ผมเรียกว่า แอบเลือดเย็นอยู่แอบโหดอยู่แต่ว่าก็เรียกว่าฉลาดครับและที่สำคัญคือ เรื่องนี้นะ character คุณอียองแอคือแบบสวยสง่ามากครับคือผมตอนแรกอะผมแค่เห็นตอน teaser เห็นรูปที่ปล่อยมาผมรู้สึกสะพรึงกับ character นี้ของเธอแล้วเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่แบบทั้งสวยทั้งเท่ทั้งสง่าแล้วคือแบบออร่าจับมากแล้วยิ่งเธอแบบ มาแสดงเป็นวาทยกรครับแล้วคือแบบออกท่าบึ้มบึ้มขึ้นมาเงี้ยโอ้โหอินสุดแล้วคือแบบรู้เลยว่าเป็นคนที่แบบใส่ทุกอย่างกับการแสดงแล้วน่าจะฝึกมาเยอะมากครับทำให้เราเชื่อจริงๆว่านี่แหละครับวาทยกรระดับโลกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตีโจทย์แตกมากในส่วนของการเป็นวาทยกรแต่ทีนี้ในส่วนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมารับมือกับปัญหาโลกแตกต่างๆนะครับเธอก็มีความ เข้มแข็งแต่ก็มีความอ่อนแออยู่ภายในเหมือนกันนะครับซึ่งตีโจทย์แตกมากในเรื่องนี้นะทำให้เราเนี่ยเลยต้องคอยมาเชียร์ว่า นางเอกของเราเนี่ยจะสามารถ <laughs> เอาตัวรอดไปได้ขนาดไหน สามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ รวมถึงทำให้วงของเธอดีขึ้นได้หรือเปล่า เรื่องนี้คือดีมากนะครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ต้องขอชื่นชมเลยครับ ก็คือพอมันเป็นซีรีส์แนวออเคสตราแบบเป็นวงดนตรีระดับนี้ครับ ผมบอกเลยเพลงดีมากครับ คือเรื่องนี้ถ้าคุณเป็นคนที่แบบชอบดนตรีคลาสสิกอยู่แล้วยังไงโอ้โหเรื่องนี้เพลินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้คนที่แบบเป็นสายแบบดนตรีคลาสสิกขนาดนั้นนะแต่ว่าผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบ ฟังแล้วดูฮึกเหิม ฟังแล้วแบบอารมณ์มันคล้อยตามบรรยากาศในเพลงมากเลย ซึ่งทำออกมาดีมากนะครับและที่สำคัญก็คือ พอมันเป็น ซีรีส์ออเคสตราปุ๊บทีนี้แหละใส่ทุกจังหวะในฉากเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากนางเอกคิดนางเอกเครียดเจอปัญหาต่างๆกำลังแก้ปัญหามาเลยโหดนตรีแบบจัดเต็มมากๆนะครับ แต่ว่า อันนึงที่ผมชอบมากๆเลยก็คือว่าเขา เลือกที่ใช้ ในบางฉากครับแทนที่จะเป็นฉากที่แบบพูดคุยกันธรรมดาครับในการเล่าเรื่องเขาเป็นการใส่ดนตรีการบรรยายแทนครับก็คือแบบเป็นฉากที่นางเอกคุยกับสามีนู่นนั่นเป็นฉากย้อนอดีตอะไรประมาณนี้ครับเขาใส่ดนตรีเล่านะครับแล้วก็ตัดบทพูดออกไปโอ้ยอย่างนั้นผมชอบมากเลยนะเพราะว่าดนตรีคือแบบมันเข้ากับฉากมากทำให้เราสามารถรู้เรื่องได้โดยที่แบบไม่ต้องมานั่งฟังบทพูดเลยอันนั้นผมชอบมากเลยนะครับแต่ทีนี้นะครับอย่างที่บอกครับคือเรื่องนี้มันจะเป็นซีรีส์ที่จะโถมปัญหาโถมความเครียด เข้ามาสู่ตัวนางเอกเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูปุ๊บอะเราจะหัวอุ่นๆตลอดเวลาคือเราจะแบบโกรธแค้นมากเลยว่าแบบโอ้โหนางเอกทำไมต้องมาโดนอะไรขนาดนี้ด้วยทั้งแบบทำไมไอ้ท่านประธานนี่ก็กวนตีนจังอะไรประมาณนี้กับหรือไอ้ตัวสามีนางเอกกับไอ้ชู้นี่ก็มั่นหน้าเหลือเกินคือแบบโอ้โหคนคนนึงมันจะแบบทำร้ายคนนี้ตัวเองรักได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบโหพอ ยิ่งไอ้ตัวชู้นี่คือแบบแสบจริงๆนะครับคือแบบผมว่าหลายๆคนดูคงหมั่นหน้าชู้มากเลยแล้วแบบนางเอกแบบนางเอกสักทีได้ไหมสักทีได้ไหม <laughs> อะไรประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง นางเอกก็เรียกว่า เป็นคนที่ โหไอเรื่องการแก้ปัญหาที่ผมบอกอ่ะคือนางเอกก็เลือกวิธีการแก้ปัญหาได้แบบ สะใจจริงๆนะคือแบบเวลาฉากที่นางเอกเอาคืนคือแบบ yes อย่างนี้เลยคือแบบสะใจโว้ยอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ มันก็ไม่ใช่เป็นนางเอกแค่คนเดียวที่ต้องรับมือกับทุกอย่างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวพระเอกของเราที่เป็นท่านประธานยูยองแจเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะกวนๆหน่อยทำอะไรอ้อมๆหน่อยแต่จริงๆคือเขาก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นห่วงนางเอกแล้วก็รักนางเอกยิ่งกว่าใครแล้วก็ต้องการให้เธอกลับมาอะไรประมาณนี้ก็เลยพยายามจะช่วยนางเอกอยู่เสมอถึงแม้ว่านางเอกจะไม่ได้ต้องการก็เหอะอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยเป็นแบบความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับส่วนไอ้สามีตัวชั่วเนี่ยก็ไม่ยอมหย่าสักทีนะครับมันเลยแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าอ้าวนางเอกก็ยังแต่งงานอยู่มีสามีอยู่แต่ว่าสามีไม่ยอมหย่าแต่สามีชั่วนะกับคนรักเก่าที่แบบว่าอยากจะให้เธอคืนมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ ยังไม่สามารถเข้ามาได้เต็มร้อยเพราะว่านางเอกยังแต่งงานอยู่อะไรประมาณนี้มันจะมีพล็อตชู้สาวที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบสักเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับผมผมว่าพอดูได้นะมันดูเพลินๆเพราะว่าเรื่องนี้หลักๆมาดูนางเอกคุมวงดนตรีนั่นแหละครับแล้วก็มาดูว่านางเอกจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับซึ่งถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Maestra Strings of Truth นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวเมโลดราม่าน้ำเน่านะครับซีรีส์น้ำเน่าเกี่ยวกับชู้เนาะแล้วก็จะมีความลึกลับนิดนึงเพราะว่าในเรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่นางเอกต้องมาคุมวงดนตรีของเกาหลีนะครับแล้วก็ต้องการยกระดับไอ้วงนี้ขึ้นมาให้ได้ครับท่ามกลางปัญหา108,009นะครับตั้งแต่เพื่อนร่วมวงจอมป่วนนะครับรวมถึงทั้งตัวสามีสุดชั่วของเธอนะฮะชู้นะฮะมีไอตัวท่านประธานอดีตคนรักของเธอที่คอยมาก่อกวนรวมถึงอดีตภรรยาของอดีตคนรักของเธอที่มาก่อกวนเธออีกรวมถึง โรคพันธุกรรมของแม่ที่กังวลเหลือเกินนะครับว่าเธอจะเป็นด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นปุ๊บมันจะมีผลกระทบกับอาชีพการงานของเธอแน่นอนเนี่ยทำให้เรียกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องแบกรับภาระทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยแล้วก็ต้องคอยจัดการปัญหาเหล่านี้ด้วยความฉลาดของเธอซึ่งเล่าออกมาได้ดีมากและก็เรียกว่าวิธีการแก้ปัญหาของเธอคือแบบชอบมากนะครับและที่สำคัญก็คือถ้าคุณเป็นแฟนคลับของคุณอียองแอร์นะครับที่แบบติดตามตั้งแต่แดงจังกึมเนาะมาถึงเรื่อง Inspector Koo ที่แบบโห character คือคนละเรื่องเลยเรื่องนี้คือบอกเลยว่ามาในลุคที่สง่างามมากเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่สวยเท่แล้วก็ดูฉลาดนะครับเรื่องนี้แล้วก็บอกเลยว่าวิธีการแก้ปัญหาของเธอคือ the best จริงๆนะครับแล้วก็ต้องมาคอยลุ้นนะครับว่าเธอจะจัดการกับไอ้สามีตัวชั่วของเธอยังไงแล้วก็จะสามารถ คุมวงนี้นะครับให้ไปเป็นวงระดับโลกได้ยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้กับซีรีส์เรื่อง Maestra String of Truth นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Maestra Strings of Truth นั่นเองนะครับซีรีส์นี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับบ๊ายบาย